สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับพืชชนิดหนึ่ง ซึ่ง เราเลือกพืชตัวนี้มาจากโจทย์ที่ว่า ตอนนี้ค่ะ ที่สถานการณ์โควิดระบาดเนี่ย เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในแวดวงของสมุนไพรก็จะพยายามหาสูตรยาตำรับยาต่างๆ เพื่อที่จะเอามารักษาบรรเทาหรือช่วยเหลือผู้ป่วยที่ ติดเชื้อโควิด หรือที่ ไม่ติดเพื่อเป็นการป้องกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ ในตำรับยาตำรับหนึ่งที่ชื่อว่ายาขาว ซึ่งหลายๆสำนักหลายๆครูบาอาจารย์ท่านฟันธงว่า ใช้รักษา ผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ ก็มีตัวยาอยู่ตัวยาหนึ่งที่ใช้หัวคล้าด้วย เดี๋ยวเราจะแนบรายละเอียดของตำรับยานี้ไว้อีกทีนะคะ ก็เลยจะขอโฟกัสที่ พืชตัวที่เอามาใช้ในตำรับยาก็คือต้นคล้าก่อนว่ามีการพูดถึงหรือมีรายละเอียดของไม้ต้นนี้ว่ายังไงนะคะ คล้าเป็นชื่อเรียกโดยรวมของพืชในวงมาลาน ทาซีเอนะคะ หรือว่า arrowroot ก็คือ พืชที่มีรากเหมือนกับหัวลูกศร ซึ่งพืชชนิดเนี่ยค่ะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพบในเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดที่อเมริกาใต้ มีตั้ง 30 สกุลแล้วก็ 400 กว่าชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นพืชตระกูลเนี่ยเยอะมาก เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีหัวหรือเหง้าอยู่ใต้ดิน ซึ่งส่วนนี้ล่ะค่ะที่เขาใช้เป็นเครื่องยา ลักษณะประจำวงคือรอยต่อระหว่างก้านใบทั้งสองข้างไม่เท่ากัน ด้านหนึ่งจะใหญ่กว่าเมื่อใบยังอ่อนด้านที่ใหญ่กว่าจะม้วนหุ้มด้านที่เล็กกว่าไว้ ซึ่งลักษณะนี้เราคงต้องไปสังเกตโดยละเอียดกันอีกทีนะคะ แต่ว่า มันทำให้เราสามารถที่จะแยกพืชวงนี้ออกจากพืชในวงอื่นๆได้ชัดเจนขึ้น วงนี้จะประกอบด้วยสกุลต่างๆมากมาย ทั้งสกุลที่เป็นคล้าเสือโคร่ง สกุลที่เป็นคลุ้ม สกุลที่เป็นสาคู สกุลที่เป็นสาดแดงสาดขาว แล้วก็สกุลพุทธรักษาน้ำ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องแยกย่อยกันมากมายนะคะ ทีนี้ ที่สำคัญก็คือ เรามักจะบอกว่าต้นคล้าหรือต้นคลุ้มเป็นต้นเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว คล้ากับคลุ้มเป็นไม้คนละต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแนบชื่อวิทยาศาสตร์เอาไว้ให้ ทีนี้มาพูดกันเรื่องต้นคล้าก่อน ต้นคล้าเนี่ยเป็นพืชที่ชอบขึ้นในที่ชุ่มชื้นตลอดปีและบริเวณเชิงเขา มีลักษณะลำต้นกลม ผิวของเปลือกมีสีเขียว ถ้าแก่จะมีสีเขียวเข้ม มีดอกสีขาว มักชอบขึ้นเป็นกอ ต้นคล้าขึ้นอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เป็นพืชที่มีไม้มีเนื้ออ่อน ชาวบ้านมักนำต้นคล้ามาสานเป็นเสื่อ แต่ว่าต้นคลุ้มมักจะขึ้นตามเนินเขา เป็นพืชที่มีไม้เนื้อแข็งนิยมนำมาสานเป็นวัสดุต่างๆ ระบุเอาไว้ว่าข้อแตกต่างระหว่างต้นคลุ้มกับต้นคล้านะคะ ลำต้นของต้นคลุ้มจะมีผิวเรียบไม่มีข้อหรือป้องจะแตกออกเป็นกิ่งตรงปลายต้น ลักษณะใบคล้ายใบกล้วยแต่มีขนาดเล็กกว่า ผลมีขนาดเล็กเป็นพวง ดอกมีขนาดเล็กสีขาว ก็คือจริงๆการสังเกตก็อาจจะค่อนข้างยากนะคะ ระหว่างคุ้มกับคล้า แต่ว่าก็คือคล้าใบจะเล็กกว่าใบคุ้ม แล้วก็ลำต้นจะอ่อนกว่า แล้วก็ทีนี้เราก็ดูจากประโยชน์การใช้สอยว่าถ้าชาวบ้านแถวนั้นเอามาสานเสื่อหรือว่าทำอะไรที่มันอ่อนนุ่มสานเสื่อสานหมวก อันนั้นก็คือเอาต้นคล้ามาทำ แต่ว่าถ้าทำในลักษณะเครื่องจักสานที่ทำออกมาแล้วมีความแข็งอย่างเช่น ฝาชีหรือว่าเป็นเหมือนกับโตกใส่อาหารอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นต้นคลุ้ม เพราะว่าลำต้นเขามีความค่อนข้างแข็งนะคะ ต้นคล้าเนี่ยมีชื่อท้องถิ่น ถ้าในเว็บบางเว็บเขาจะบอกว่าเกาะช้างเรียกว่าต้นคลุม ภาคตะวันออกเรียกว่าต้นคลุ้ม อันนี้ดีไม่ดีก็คืออาจจะเป็นคนละต้นกันนะคะ ภาคเหนือเรียกว่าต้นแหย่ง ภาคกลางเรียกว่าก้านพล้าหรือคล้า ภาคใต้เรียกว่าคล้าย แล้วก็มีภาษามาลายู ภาษามาลายูปัตตานี มาลายูนราธิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายอย่าง ลักษณะของต้นคล้าในอีกเว็บหนึ่งที่ระบุเอาไว้นะคะ จัดเป็นไม้ล้มลุกหรือไม้ยืนต้นที่มีเนื้ออ่อน เจริญเติบโตเป็นพุ่มหรือเป็นกอ มีอายุหลายปี ลำต้นมีทั้งแบบตั้งตรงและแบบเลื้อย มีเหง้าหรือหัวอยู่ใต้ดินสามารถแตกหน่อได้ ลำต้นกลมเป็นสีเขียว เข้มออกเป็นข้อๆและมีข้อปล้องยาว หากรวมทั้งก้านและใบจะมีความสูงประมาณ 1-2 เมตร บ้างก็ว่าสูงได้ถึง 2-4 เมตร ขยายพันธุ์ด้วยวิธีแยกหน่อปลูกนะคะ พันไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติในที่เป็นน้ำหรือเป็นโคลนตามริมคลองริมสระหรือตามลำธาร มีเขตการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงอินโดนีเซียและปาปัวนิวกินี ส่วนในประเทศไทยสามารถพบได้ทุกภาคตามริมห้วยหรือตามหุบเขาที่มีความชุ่มชื้น ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเลไม่เกิน 800 เมตร และพบมากทางภาคตะวันออก ภาคกลางและในจังหวัดจันทบุรี ทำไมเราถึงกล้ายืนยันว่าคล้ากับคลุ้มเป็นไม้คนละต้นทั้งที่ในหลายๆเว็บระบุว่าเป็นต้นเดียวกัน เพราะแม้แต่ในหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหรือในเว็บไซต์ที่เรียกว่า Thai Vocabulary นะคะ เขาอธิบายเอาไว้ว่าคลุ้มเป็นชื่อไม้ล้มลุก แล้วก็มีชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ อยู่ในวงเดียวกับคล้า คือต้นคลุ้มสูงได้ถึง 3 เมตร สีเขียวเข้มแตกแขนงตอนปลาย ผิวแข็งใช้สานเสื่อได้ใบคล้ายคล้าแต่ขนาดใหญ่กว่า นั่นก็คือแปลว่าคุ้มกับคล้าเป็นคนละต้นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเขาพูดถึงสรรพคุณของต้นคลุ้มว่ายังไงมั่ง ในเว็บสมุนไพรตนงาช้างพูดถึงภูมิปัญญาว่าเหง้าของคลุ้มใช้แก้ประดง แก้ไข้ แก้เหือด แก้หัด และอีสุกอีใสนะคะ อาจจะมีพูดถึงไม่เยอะนัก เพราะในมุมของคลุ้มนี่น่าจะออกมาทางเครื่องจักสานในความเป็นไม้เนื้อแข็งมากกว่า ทีนี้มาดูในเฟซของเด็กโง่อีกนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าในเฟซของเด็กโง่เนี่ยหมายถึงต้นคลุ้มหรือต้นคล้านะ แต่ว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาระบุเอาไว้ว่าต้นคลุ้มหรือชาวบ้านจะเรียกว่าแหย่งกระเตียง ถ้าเจอต้นนี้ลองไปขยำใบดูนะครับ มันจะไม่ยับ เด้งคืนตัวได้ทันที ถ้าใช้ใบคลุ้มห่ออาหารสามารถช่วยแก้ไขปัญหา ที่บางครั้งเรียกว่าหลุดแตกหรือน้ำรั่วจากการห่อด้วยวัสดุธรรมชาติอย่างอื่นเช่นใบตอง เพราะว่าเจ้าใบคลุ้มมีคุณสมบัติที่คืนรูปได้แม้จะขยำแรงๆ ก็สามารถคืนรูปกลับมาดังเดิมได้โดยที่ใบไม่แตก หรือถ้ายับก็น้อยมาก ซึ่งต่างจากใบตองที่พอขยำแล้วมีโอกาสแตกตามแนวของใบ ทำให้เราสามารถใช้ใบคลุ้มมาห่ออาหารต่างๆมากได้ นอกจากนี้ลำต้นของคลุ้มยังมีความเหนียวมากนำไปสานเป็นสิ่งของต่างๆ เช่นฝาชี ตะกร้า โคมไฟ หัวใต้ดินก็ยังมีประโยชน์ สามารถนำไปปรุงเป็นสมุนไพรแก้ผื่นตุ่ม ผดโรคผิวหนังได้ อันเนี้ยน่าสนใจนะคะ เพราะเท่ากับว่าคือสามารถใช้ห่ออาหารห่อขนมได้เป็นอย่างดีเลย ทีนี้เราก็มาดูในตำรับที่เรียกว่าตำรับยาขาวสักนิดนึงนะคะว่าเขาใช้หัวคล้ามาประกอบในสูตรนี้ ซึ่งเป็นสูตรที่ทางแพทย์แผนไทยหรือครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยจัดสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อใช้รักษาโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ผู้ป่วยรอการรักษาหรือรอเตียงอยู่ก็จะเอายาขาวเป็นหนึ่งในตำรับยาหลายๆสูตรตำรับที่เอามาใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยในการลดไข้นะคะ ตำรับเนี้ยจะได้มาจากตำรับยาดั้งเดิมของวัดโพ แล้วก็ประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด 15 ตัวนะคะ มีกระเช้าผีมด มีหัวคล้า มีรากทองพันชั่ง มีรากชา รากง้วนหมู รากสมเสร็จ รากข้าวไหม้ รากจิงจ้อ รากสวาด รากสแก รากมะนาว รากย่านาง รากฟักข้าว รากผักสาบ รากผักหวานบ้าน เอาเสมอภาค ทำเป็นจุนบดทำแท่งเอาไว้ละลายน้ำซาวข้าว เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราที่ทางวรกรสมุนไพรจะนำเสนอในลำดับต่อไปก็คงจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในส่วนประกอบของตำรับยาขาวเนี่ยแหละ แล้วก็คงจะมีอีกหลายๆตัวที่อยู่ใน15 ตัวในตำรับนี้นะคะ ที่อาจจะต้องได้เอามาตีความกัน บางตัวเราก็อาจจะรู้จักต้นอย่างชัดเจนแล้ว อย่างเช่น รากทองพันชั่ง รากต้นข้าวเม่า รากจิงจ้อ รากสวาด รากสแก รากมะนาว รากยะนาง อะไรพวกเนี้ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกจะมีปัญหาที่รากง้วนหมู ซึ่งในความเข้าใจของเรานะคะ โดยส่วนตัวเราคิดว่ารากง้วนหมูเนี่ยเป็นกระทุงหมาบ้า แล้วก็รากสมเสร็จนะคะ รากสมเสร็จเนี่ยน่าจะมีปัญหาที่สุดเลย เพราะว่า <laughs> สมเสร็จเราเคยได้ยินแต่มันเป็นพืชนะ อยู่ๆมันก็กลายเป็น เราเคยได้ยินแต่ว่าสมเสร็จมันเป็นสัตว์ แล้วอยู่ๆมันกลายเป็นรากสมเสร็จ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นพืช 100% ก็ไปค้นข้อมูลจนเจออยู่ในเว็บของฟ้าสางที่ชนบทบ้านเรานะคะ ซึ่งเจ้าของเฟซเนี่ยเขาสัมภาษณ์หมอพื้นบ้านทางภาคใต้ที่คือสมเสร็จน่ะจริงๆแล้วคือต้นไม้ที่คล้ายกับมันปูแต่ใบมีขนาดเล็กกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกเขาก็จะเอารากมันปูแหละมาใช้ไปเลย ก็คิดว่าน่าจะพอทดแทนกันได้เนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญ เพราะว่าคือหมอยาสมัยปัจจุบันนะคะ จะซื้อเครื่องยาจากร้านขายยาไทย ซึ่งมันเป็นเครื่องยาสำเร็จรูปที่พร้อมปรุงมันก็สะดวกกว่าง่ายกว่าในการกว่าการที่เราจะไปหาต้นไม้เอามาทำเป็นเครื่องยา ซึ่งกระบวนการมันก็ยุ่งยากมาก แต่ประเด็นก็คือเมื่อไหร่ที่เครื่องยามันไม่เพียงพอหรือต้องใช้จำนวนมากๆ อย่างกรณีมีโรคระบาดแบบเนี้ย เครื่องยาที่มีขายอยู่ปกติตามร้านขายยาแน่นอนว่ามันไม่พอแน่ สุดท้ายหมอยาก็ต้องไปหาต้นที่เป็นที่มาของเครื่องยานั้นๆน่ะ เอามาเพิ่ม แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาว่า แล้วมันคือตัวไหนล่ะ เพราะว่าเราตัดขาดจากการที่ไปหาต้นไม้เอง แล้วก็จนได้เป็นเครื่องยามา เพราะว่าหมอโบราณ หมอแผนไทยเมื่อก่อนเขาก็จะต้องหาต้นไม้เอง แล้วก็เอามาทำเครื่องยาเอง แปรรูปเอง พอมันถูกตัดขาดด้วยกระบวนการที่ว่าสามารถซื้อจากร้านขายยาได้พอต้องไปหาเองจริงๆ ไปสืบค้นเองจริงๆอ้าวแล้วมันมาจากต้นไหนยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยาที่มาจากยาต้นไหนอยู่อีกเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งบางตัวก็ยากที่จะค้นคว้าเพราะอาจจะมาจากต่างประเทศ แต่เราก็ต้องพยายามอะค่ะว่าไอ้เครื่องยาที่มาจากต้นไม้ของไทยอะ เราก็ต้องพยายามรักษาเอาไว้ไม่ให้ต้นพันธุ์นั้นนะมันสูญหายเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องยาก็ดูสิคะอย่างวันดีคืนดีอะตำรับยาขาวที่เขียนกันมาตั้ง กี่ร้อยปีแล้วล่ะ ถูกเอามาใช้กับโลกในยุคปัจจุบันแล้วมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ดูเหมือนกับ แทบไม่เป็นที่รู้จักขนาดไหนเราก็สมควรที่จะต้องอนุรักษ์ไว้เพราะสักวันหนึ่งอ่ะมันจะอาจจะเป็นเครื่องยาสำคัญในตำรับยาที่ช่วยชีวิตคนก็ได้นะคะอย่างที่ปรากฏอยู่ให้เห็นอยู่ณตอนนี้ และมันควรจะถือเป็นวาระเร่งด่วนหรือวาระแห่งชาติด้วยซ้ำไปว่าเราจะต้องช่วยกันรวบรวมสายพันธุ์ต่างๆรวบรวมข้อมูลในการใช้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือใต้ออกตก อีสาน ทุกๆภาคอะค่ะที่มีภูมิปัญญาเหล่านี้ปลูกรักษาสายพันธุ์ไว้ให้เพียงพอกับการที่จะเอามาใช้ในประเทศนะคะ ไม่มีใครเคยคิดเลยว่าวิกฤตครั้งนี้มันจะทำให้ประเทศถูกตัดขาดการขนส่งการคมนาคมอะไรถูกตัดขาด การที่เราจะไปซื้อยาสั่งยาสั่งเครื่องยาสั่งวัตถุดิบจากต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ จากง่ายกลายเป็นยากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องกลับมาค้นคว้ารวบรวมสะสมแล้วก็ปลูกขยายสมุนไพรที่เป็นของไทย ก็ฝากเอาไว้นะคะว่าถ้าใครมีพอมีที่มีทางแล้วก็มีหมอพื้นบ้านที่รู้จักตัวยาเก่าๆเหล่านี้ก็ช่วยกันรวบรวมเรียบเรียงไว้เหมือนอย่างที่ฟ้าสางที่ชนบทบ้านเรา ที่ได้ทำเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวของเขานะคะในการสัมภาษณ์หมอพื้นบ้านที่ยังรู้ว่าเครื่องยาตัวเนี้ยเอามาจากยาต้นไหนซึ่ง ก็เรียกว่าถ้าใครเข้าไปอ่านในเฟซนี้จะเห็นมีหลายตัวเลยค่ะว่ามันผิดจากที่เราคิดว่าใช่แต่นี่คือหมอโบราณ ที่ท่านมีอายุเป็นร้อยปีอ่ะท่านยืนยันเลยเพราะท่านก็ใช้มาตลอดหลายตัวเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบในการค้นคว้าเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องยาตัวนี้มาจากไม้ต้นไหนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสนุกนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปและใครที่มีความรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้ที่จะให้คำแนะนำไว้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเพราะเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่เราก็พยายามอย่างที่สุดที่จะรวบรวมความรู้เหล่านี้ ออกมาให้ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและใครอยากให้ นำเสนอเรื่องไม้อะไรนะคะ เราก็คอมเมนต์มาได้เลย เราก็จะพยายามไปเสาะหาสืบหาสืบค้น ข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็จบเรื่องของต้นคลุ้มต้นคล้า สูตรตำรับยาขาวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ